คนหนึ่งร้องไห้ คนหนึ่งจะแต่งงาน อีกคนบอกเตรียมพาราสองเม็ด สามีชั่วคืน เอาไงดีคะทุกคน เราคนดูจะร้องไห้จะดีใจหรืออะไรยังไงดี ต้องเตรียมพาราหรือทิชชู่ดีคะ และละครมันจะไปในรูปแบบไหนอะไรยังไง อีกคนก็จะออกมาในบทบาทไหนดีไม่ดี แล้วจะจบแบบไหนล่ะทีนี้ งานนี้ก็คงต้องพึ่งยาพารากันจริงๆซะแล้วล่ะค่ะ คู่นี้ล่ะคะ แทนตะวันกับชนพรรษาเป็นอะไรกัน ด้านคุณกษะกับคุณชนพรรษาล่ะ จะไปยังไง และยังมีคุณชายุทธกับชนพรรษาอีก วุ่นวายโอลหม่านจริงๆค่ะทุกคน คืนนี้จะดูหรือไม่ดูดีเรา กลัวเจอดราม่าหนัก ขนาดพระเอกของเราบอมพงศกรยังโพสต์ภาพคู่ คุณชนพรรษาพร้อมแคปชั่นว่า เตรียมพาราสองเม็ดรอไว้เลย ปวดหัว ปวดตัว ปวดตับแน่ๆ คืนนี้พร้อมติดแฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี กดสามห้า ติดแฮชแท็กสามีชั่วคืน คืนนี้รู้เรื่องค่ะทุกคน สามีชั่วคืน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ